มื่อซุปเปอร์สตาร์ยุ่นเกิดแต่ถูกคุมกำเนิดโดยสองยอดมวยจากบุรีรัมย์ ณวินาทีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ONE Championship ถือเป็นองค์กรกีฬาการต่อสู้ระดับโลกอย่างแท้จริงนักมวย นักสู้จากทั่วโลกเนี่ยต่างต้องการที่จะเซ็นสัญญาเข้ามาชกในรายการ ONE Championship เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองและเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงตัวเองนั้นให้เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก หากพูดถึงในส่วนของคิกบ็อกซิ่งณปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ารายการคิกบ็อกซิ่งณตอนนี้รายการ ONE Championship ถือเป็นรายการคิกบ็อกซิ่งอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้ เพราะได้รวบรวมเอานักสู้คิกบ็อกซิ่งชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกไว้ในสังกัดเป็นจำนวนมากทำให้นักสู้ต่างศึกต่างค่าย ต้องการที่จะเข้ามาชกในรายการ ONE Championship เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองนั้นคือนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุด และต้องการเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก หากจะพูดถึงต้นกำเนิดของคิกบ็อกซิ่งนั้นก็มาจากประเทศญี่ปุ่น และในประเทศญี่ปุ่นเองนั้น ก็มีนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งอยู่เป็นจำนวนมาก และในประเทศญี่ปุ่นเองนั้นก็มีรายการที่เป็นที่รู้จักก็คือรายการ K-1 ซึ่งถือเป็นรายการที่ปลุกกระแสให้กีฬาคิกบ็อกซิ่งโด่งดังไปทั่วโลก แต่ด้วยระยะเวลาที่ผ่านไปทำให้รายการ K-1 นั้น ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนสมัยก่อนที่บัวขาวชกร่วมรายการ และณปัจจุบันนั้นทางด้าน K-1 ก็ยังคงจัดอยู่ แต่ก็จัดเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น และส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเจอกันของนักมวยญี่ปุ่นด้วยกันทำให้นักกีฬานักสู้ K-1 ชาวญี่ปุ่นนั้นก็เป็นที่รู้จักเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ซึ่งทำให้นักมวยที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของประเทศญี่ปุ่นในรายการ K-1 หรือในรายการไลท์นั้นต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองนั้น เป็นหนึ่งในนักสู้ที่ดีที่สุดของโลกและการที่จะทำให้แฟนมวยยอมรับนั้นก็ต้องไปชกในศึกที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จักของโลก และปัจจุบันนั้นก็ต้องบอกเลยว่ารายการ ONE Championship คือเป้าหมายใหม่ของนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นในการที่จะต้องการสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก การมาของทาเครุอดีตแชมป์ K-1 3 รุ่น ชาวญี่ปุ่นเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นณตอนนั้นถือว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนมวยชาวญี่ปุ่น และแฟนมวยชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง และเป็นที่คาดหมายว่าทาเครุนั้นน่าจะประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์ ONE Championship มาครอบครองได้ และการมาครั้งแรกของทาเครุนั้น ทางทีมงาน ONE ก็ได้ประกบให้เขาเจอกับทางด้านซุปเปอร์สตาร์มวยไทยของเรานั่นก็คือรถถัง ไฟต์แรกของทาเครุนั้นทาง ONE ก็จัดใหญ่จัดเต็มให้เลย แต่เนื่องจากรถถังนั้นได้รับอาการบาดเจ็บที่มือนะครับ ก็เลยทำให้ต้องถอนการชกไป และเป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับ ในการที่เข้ามารับจบงานเจอกับทางด้านทาเครุ และทั้งคู่นั้นก็ได้เจอกันในวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งก่อนที่จะชกกันนั้นทางด้านสื่อจากต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งแฟนมวยชาวญี่ปุ่น และแฟนมวยคิกบ็อกซิ่งทั่วโลกก็ยังมองว่าทาเครุนั้นเหนือกว่าซุปเปอร์เล็ก แต่เมื่อทั้งคู่ขึ้นเวทีเป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กที่โชว์ความเหนือชั้น โชว์ความเป็นมวยที่เหนือกว่าสอนมวยทาเครุ จนทางด้านทาเครุนั้นเข้าไม่ติด และเป็นไฟต์ที่ทาเครุนั้นโดนอาวุธเจ็บหนักที่สุดในชีวิตการต่อสู้ของเขาทำให้ทาเครุหลังจากจบไฟต์นั้นไปต้องหยุดพักในการซ้อมมวยไปถึง 3-4 เดือนด้วยกันนะครับ และทางด้านทาเครุก็ได้ออกมายอมรับว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นเก่งจริงและเหนือกว่าตน และเป็นไฟต์ที่ตัวเองนั้นเจ็บตัวมากที่สุดในชีวิต ไฟต์ทาเครุกับซุปเปอร์เล็กถือเป็นไฟต์สร้างชื่อเสียงให้กับทางด้านซุปเปอร์เล็กและ ONE Championship เป็นอย่างยิ่ง ตลาดใหญ่อย่างญี่ปุ่นให้ความสนใจในรายการ ONE Championship ก็ต้องบอกเลยว่า ONE Championship ตีตลาดในประเทศญี่ปุ่นได้แตกกระจายทำให้ทางด้านนักมวยญี่ปุ่นนั้นต้องการที่จะตบเท้าเข้ามาในชายคาของ ONE Championship เพื่อที่จะพิสูจน์ฝีมือตัวเองและต้องการเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยทั่วโลก และหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ทาง ONE Championship ก็ได้เซ็นสัญญามาซาอากิ โนอิริ เจ้าของเข็มขัดแชมป์ K-1 รุ่นเวลเทอร์เวทหรือ 154 ปอนด์ชาวญี่ปุ่นเข้าสู่สังกัด ซึ่งทางด้านโนฮิรินั้นก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งอีกคนหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น และทางด้านโนฮิริเองนั้นต้องการความท้าทายใหม่ และต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองนั้นคือนักชกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเวลเตอร์เวทที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกทำให้เจ้าตัวนั้นเซ็นสัญญาเข้าสู่รายการ ONE Championship และหลังจากที่ประกาศและเซ็นสัญญาไปไม่นานนะครับ ทาง ONE Championship ก็ได้จัดให้ทางด้านโนฮิรินั้นเจอกับทางด้านสิทธิชัยนะครับ อดีตนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดของโลกเมื่อเทียบปอนด์ต่อปอนด์และเจ้าของแชมป์โลกกลอรี่รุ่นเฟเธอร์เวทที่ป้องกันตำแหน่งได้ยาวนานคนหนึ่งของกลอรี่และเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก ถึงแม้ไฟต์ล่าสุดของทางด้านสิทธิชัยนั้นจะพ่ายแพ้น็อกให้อดีตคู่ปรับเก่า มารัต กิกกอเรียนไปที่ประเทศญี่ปุ่นร่วมศึกซุปเปอร์เล็กเจอกับทางด้านทาเครุ และไฟต์นี้ทางด้าน ONE Championship ก็ได้จัดให้ทางด้านโนฮิรินั้น วัดกับทางด้านสิทธิชัยไปเลยนะครับ ว่าใครจะได้มีโอกาสไปต่อ และผลการชกระหว่างโนฮิริกับสิทธิชัยนั้น ทางด้านแฟนมวยก็น่าจะทราบผลกันไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นทางด้านสิทธิชัยนะครับ นักมวยจอมเก๋าชาวไทย ชาวบุรีรัมย์ของเราสามารถที่จะเอาชนะทางด้านซุปเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่น โดยสามารถเอาชนะคะแนนทางด้านโนอิริอย่างเอกฉันท์ และตลอดเกมการชกยก 1 ถึงยก 3 เป็นทางด้านสิทธิชัยนะครับ ที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมและประสบการณ์ที่เหนือกว่าหลอกล่อดักต่อยดักทำคะแนนจนทางด้านโนฮิริไม่สามารถเข้าติด จนทำให้ทางด้านโนฮิรินั้นพ่ายแพ้แต้มให้กับทางด้านสิทธิชัย และเป็นการพ่ายแพ้ในการเปิดตัวครั้งแรกในศึก ONE Championship ของทางด้านโนฮิริ เป็นการเปิดตัวที่ไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่กลับกันเป็นทางด้านสิทธิชัยที่สามารถกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งหลังจากที่ช่วงหลังนั้นเจ้าตัวฟอร์มอาจจะดรอปลงไปพอสมควร แต่ไฟต์นี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าประสบการณ์ของทางด้านสิทธิชัยนั้นยังคงสามารถให้เขาอยู่บนเส้นทางของ ONE Championship ได้ต่อไป และมีโอกาสที่จะเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเวลเตอร์เวทที่ทาง ONE Championship มีความสนใจที่จะจัดทัวร์นาเมนต์นี้ เชื่อว่าสิทธิชัยต้องเป็น 1 ใน 8 หรือว่า 1 ใน 16 นักมวยคิกบ็อกซิ่งที่จะร่วมชิงชัยในศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าแชมป์ K-1 ย้ายศึกมา ONE Championship ยังไม่มีนักมวยคนไหนที่ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์หรือคว้าชัยชนะในนัดแรกได้เลยนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีนักมวยชื่อดังของญี่ปุ่นคนไหนนั้น เข้ามาในศึก ONE Championship อีกไหม และจะมีนักมวยชาวญี่ปุ่นสามารถไปถึงตำแหน่งแชมป์โลกของ ONE Championship ได้หรือเปล่านะครับ นั่นก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ONE Championship นั้นมีนักสู้ที่แข็งแกร่งและเหนือกว่าทางด้าน K-1 และหลายๆ ศึกทั่วโลก ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง กด Subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ